สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับอีสานชาแนลเด้อจ้า สวัสดีจ้า น้องหญิงจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับ อั่น วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้น้องหญิงเพิ่นบอกว่าพาไปเอาหมากยางแหน่ เพิ่นว่าเนาะจ้ะ หมาสองตัวก็มานำเด้อจ้ะ <laughs> บัดนี้พ่อเพิ่นก็ว่าไปพ่อสิพาไปต่อย นี่เด้ได้แล้ว หมากยางลูกสวยสวยเลย แต่ว่าสุกบ่ทันแรงเนาะจ้ะ พู้นลูกเหลืองเหลืองก็มี ลูกสีเขียวก็มีเนาะจ้ะ แต่ว่าสูงแรงเด้อจ้ะพี่น้อง แบบหากินยากเนาะจ้ะ เป็นที่เกิดตามฤดูของอีสานบ้านเราเนาะจ้ะ หมากยางบ่รู้ว่าทางเขาเจ้าเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดน้อ เอิ้นคือกันบ่น้อ นี่แม่นเอาเนาะจ้ะ นั่นหลุดแล้ว มาเอาเลย น้องหญิงก็ดีใจคัก ม่วนหลายนะคะ พามา โชว์อย่างดี นี่ได้แล้วได้แล้วเพิ่นว่า <laughs> เอาตัวนี้หน่วยเหลืองแบบงามนะจ๊ะ มันอยู่สูงแรงตัวนี้ แต่ว่าก็เอาได้คือเก่าเนาะจ้ะ เฮ็ดแม่สาวยาวอยู่ เป็นความสุขอีกวิธีหนึ่งของอีสานบ้านเราเนาะจ้ะ ได้หล่นแล้ว เบิ่งสิมาชิมเบิ่ง นี่กินบ่เพิ่นว่า <laughs> ชิมเบิ่ง โอ๊ย แบบหวานเนาะจ้ะพี่น้อง บักอย่างหวานเนาะจ้ะ แบบกลมกล่อมแบบสุกพอดีกินเลยจ้ะ แซ่บแซ่บเพิ่นว่า <laughs> พี้อยู่เทิงสูงสูงนี่จักแม่นหลายเนาะจ้ะ เป็นเหลืองเหลืองสุกอยู่จ้ะ ตัวนี้กำลังแม่นเนาะจ้ะ โอ๊ย แม่สาวเพิ่นก็ดายเป็นตาสิโตนเนาะ อันนี้แม่นได้แล้ว แต่ว่าก็ต่อยยะ ง่ายอยู่จ้ะ ไสล่ะคนเก็บอยู่ไส นี่ผู้เก็บบักยาง แม่นไปกินหรือไปม่วนน่ะกะ ม่วนขนาดอีหมูน้อยนี่ ไปหมุนเอา ได้แล้วเพิ่นว่า ได้เก็บซื่อซื่อก็ม่วนดอก เพิ่นอยากมานำเนาะ วนมาหาบักยาง โอ๊ย หน่วยแบบงามเลยตัวนี้ สวัสดีค่ะ อีกแล้ว <laughs> เอาแกะเบิ่งบาดนี้ มันสิหน่วย มันสิเนื้องามคือหน่วยบ่นั่นน่ะ เด้ เปลือกก็สวย เนื้อก็สวยเนาะจ้ะ สุกพอดีเลยบ่เละนะจ้ะ เบิ่งแหน่เด้อจ้ะ พอใจหลายนะคะเพิ่นได้มา นี่โชว์อย่างดี <laughs> บีออกครึ่ง เบี่ยงครึ่งดิ นี่นะจ้ะ อุ้ย เนื้อแบบงามเลยจ้ะ เนื้อเน้นๆเลย หวาน ต้นนี้ต้นหวานเนาะจ้ะ เอาซิมให้เพิ่นเบิ่งแหน่จ้ะ หญิง เดี๋ยวสิซิมเด้อบาด อุ้ย อุ้ย หน้าตามันหวานหรือมันส้ม หวานจ้าว่าซั้น <laughs> นางก็ซิมไปของนางเนาะจ้ะ สมกับนางอยากมาหาอีหลี เป็นจั่งใดรสชาติหวานดีติเนาะ นี่ เยี่ยมว่าซั้น <laughs> พอใจคัก <laughs> หมวกก็บ่ใส่ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่เนาะจ้ะ นี่เด้ พอได้กินแล้วล่ะ ส่ำนี้ก็ได้ ยังบ่พอเพิ่นว่า จักหน่อยจั่งสิเมือว่าซั้น บ่พอก็ต่อยเบิ่งอีกเนาะจ้ะ แต่ว่าหลายอยู่จ้ะบักยาง แต่มัน มันสูงเนาะ เอายากแหน่เติบอยู่ มา กลับได้แล้วว่าซั้น นี่มาฮอดก็มาปอกใส่ถ้วยเนาะจ้ะ เตรียมปรุงรส หน่วยเหลืองเหลืองจั่งซี้ แขนแขนจั่งซี้ อุ้ย แซ่บคักเด้อพี่น้อง แต่แบบนี้หน่วยเขียวมันก็เห่อ มันก็สีเหลืองคือกันเนาะจ้ะ บ่ค่อยส้มปานใดเนาะ มันคันถูกต้นหวาน พู้นน่ะ กินส้มนำกันเด้อจ้า มื้อนี้เด้อ คิดอยากส้ม นางบอกให้พาไปหาเนาะ <laughs> ปอกเนาะจ้ะ ปอก หน่วยเขียวหน่วยเหลืองก็แซ่บเบิดเนาะจ้ะ นี่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ การปอก วิธีการปอกเรียบร้อย เราก็สิมาคนเนาะจ้ะ ใส่พริก เกลือ ชูรส รสดีเนาะจ้ะ กับปลาแดก คนให้เข้ากันเนาะจ้ะ บัดนี้ก็พร้อมกินแล้วเนาะจ้ะ <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า